อยากให้น้องชายใหญ่ยาว หัวบานนะคะทำยังไงได้บ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ มาพูดถึงเรื่องความใหญ่ก่อนนะคะ ความใหญ่นะคะ วิธีที่แบบตอนนี้เขานิยมมากที่สุดก็คือ วิธีการฉีดฟิลเลอร์นะเธอถามว่าทำแล้วธรรมชาติไหมก็ธรรมชาตินะเธอ จากที่ฉันดูผลที่ทำมานะ ก็ธรรมชาตินะเธอ วิธีการก็คือฉีดฟิลเลอร์นะคะ ฉีดฟิลเลอร์ไปที่ชั้นไขมันนะคะของน้องชายนะคะ เพิ่มขนาดได้อย่างเช่นว่าจากใส่ถุงยางแบบเบอร์49อย่างเงี้ยเธอสามารถที่จะแบบว่า ใหญ่ไปได้ถึงชั้นไปถึงเบอร์52อย่างเงี้ยเธอประมาณนี้นะ ใช้ฟิลเลอร์เท่าไหร่ บางคนก็6นะบางคนก็6บางคนก็8นะคะอยากใหญ่มากๆก็10นะคะอันนี้คือเฉพาะช่วงของความใหญ่เฉยๆนะคะต่อไปเรื่องหัวบานนะเธอหัวบานเนี่ยก็สามารถฉีดฟิลเลอร์ไปที่หัวได้นะคะทำให้หัวมันดูแบบมันดูบานดูแบบอิ่มดูน่ารักขึ้นนะคะใช้ฟิลเลอร์ประมาณ3หลอด4หลอดนะ3หลอด4หลอดประมาณนี้แหละนะ บางคนก็2นะคะนอกจากไอฉีดทำให้รูปลักษณ์มันดูหัวบานมันดูสวยแล้วนะเธอมันยังช่วยแก้ปัญหาในคนที่แบบว่าเป็นโรคหลั่งเร็วด้วยนะคะมีช่วยแก้ปัญหาในคนที่แบบว่าเป็นโรคแบบหลั่งเร็วอะประเภทแบบว่า3วิอย่างเงี้ยเธอมันก็จะอยู่ได้นานขึ้นนะ จาก3วิก็อาจจะอยู่ได้คูณ10ไปเพิ่มอย่างเงี้ยเธอนะก็จะยาวนานขึ้นนะคะนะ ทีนี้มันก็ไอเรื่องแบบไอเรื่อง หลั่งเร็วนี่นะนอกจากฉีดฟิลเลอร์แล้วนะมันก็จะมีการรักษาโดยการตัดเส้นประสาทนะตัดเส้นประสาทออกบางส่วนนะคะอันนี้ต้องทำกับหมอผ่าตัดที่มีความเชี่ยวชาญนะแต่ว่าฟิลเลอร์สามารถฉีดกับหมอ คนไหนก็ได้ที่ไป train มาแล้วนะคะ ทีนี้ พูดถึงเรื่องหัวบานเราจะไปเรื่องพูดถึงเรื่องของความยาวนะคะความยาวเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะความยาวนะมันก็มีการตัดเส้นเอ็นบริเวณโคนนะคะตัดเส้นเอ็นบริเวณโคนนะทำให้แบบคือจูเราอ่ะมันจะมีส่วนที่อยู่ข้างนอกนะคะกับส่วนที่อยู่ในร่างกายนะคะการตัดบริเวณเส้นเอ็นที่อยู่บริเวณด้านในนะคะทำให้แบบจูน่ะมันออกมาข้างนอกมากขึ้นนะคะทำให้มันดูยาวขึ้นได้อีกนะคะประมาณ1 ใน 3นะคะ อย่างเช่นว่า เมื่อก่อนจูเรายาว10เซนใช่ไหมถ้าแบบคลายเส้นเอ็นไปตัดเส้นเอ็นออกอ่ะมันก็จะยาวได้ถึงประมาณสัก13เซนอะไรเงี้ยเธอนะประมาณนี้นะคะแล้วทีนี้นอกจากตัดเส้นเอ็นแล้วมันก็ทำอะไรได้อีกมันก็สามารถที่จะ ดูดไขมันบริเวณหัวหน่าวนะคะพอไขมันมันถูกเอาออกไปใช่ไหมบริเวณหัวหน่าวใช่ไหมมันก็ดูเหมือนจูมันดูยาวขึ้นเพราะว่าแบบความแตกต่างระหว่างหัวหน่าวกับจูอ่ะมันเห็นความแตกต่างกันมากขึ้นนะคะอันนี้พูดคร่าวๆก่อนนะคะนะ อยากใหญ่อยากยาวนะอยากหัวบานอยากขึ้นก็เดี๋ยวนี้มีวิธีช่วยหลายอย่างนะคะลองปรึกษาหมอดูนะจ๊ะ